สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะ วันนี้แม่น้อยลูกดกมาให้แล้วค่ะ อากาศดีค่ะมื้อนี้ หลังจากฝนตกตลอดเวลาค่ะพี่น้อง ก็เลยพาผู้บ่าวเพิ่นออกมาแล่นเล่นข้างนอกค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศเด็กน้อยแล่นเล่นค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นถูกกักอยู่ในเว้นวันโดนนะคะ เพิ่นกับเด็กน้อยเพิ่นอยากออกมาแล่นเล่นนะคะ ถือกับอากาศช่วงที่อากาศบ่ดีนำค่ะ ฝนตกนะคะ ฝนตกตลอดเวลาค่ะ แล้วก็หนาวนำนะคะเนาะ กะเลยบ่ได้พาผู้บ่าวเพิ่นออกมาแล่นเล่นนะ อันนี้ก็คือสถานที่ของโรงเรียนค่ะ เป็นเทนนิสโค้ทของโรงเรียนนะคะเนาะ โค้ทของโรงเรียนนะคะ ของประจำหมู่บ้านนะคะ กะมาช่วงเช้าค่ะ ออกมาแต่เช้าค่ะ ก่อนจะมีคนมาเล่นนะคะเนาะ เพราะปกติแล้วจะมีคนมาตีมาเล่นเทนนิสอะค่ะ อันนี้คือโรงเรียนค่ะ โรงเรียนผู้บ่าว ช่วงนี้โรงเรียนผู้บ่าวปิดค่ะ ยื่นเวลาการปิดโรงเรียนออกไปอีก เพราะว่าสถานการณ์ขณะนี้นะคะ กะแย่ลงทุกมื้อนะคะ ทางการรัฐบาลเพิ่นกะสั่งปิดขอบเขตค่ะ การเดินทางนะคะเนาะ ให้เหลือเพียงแค่ 5 กิโลเมตรคือแต่ก่อนนะคะ อะไรล่ะลูก เพราะว่าคนตายหลายขึ้นกว่ารอบแรกค่ะ อันนี้คือรอบที่สองนะคะเนาะ รอบที่สองที่เพิ่นสั่งปิดค่ะ แล้วก็รอบที่สองเพิ่นว่าโตไวรัสเพิ่นขยายโต เพิ่นฮู้ เพิ่นฉลาดโตค่ะ เพิ่นก็อันตรายกว่ารอบแรกค่ะ คนตายมื้อละเกือบ 100 คนค่ะ คนเป็นใหม่ก็มื้อละเป็นพันขึ้นค่ะ แต่ก่อนนะคะ คนเป็นก็มื้อละ 100 คนตายก็บ่มีนะคะ มื้อละเจ็ดแปดคนนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่นก็เลยสั่งปิดนะคะ ไปไสบ่ได้ค่ะ ก็อยู่แต่บ้านค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าออกไปเกินหมู่บ้าน 5 กิโลเมตร ตำรวจจับได้ เพิ่นเช็คบิล เพิ่นเสียค่าปรับนะคะ อะไรล่ะลูก ผู้บ่าว ผู้บ่าวถือหน้ากากค่ะ พยายามสอนให้เพิ่นใส่หน้ากากค่ะพี่น้อง กะถ้าสิจับได้นะคะ ว่าเกินกว่า 5 กิโลเมตร เพิ่นก็ปรับ 500 ยูโรนะคะ คิดเป็นเงินบ้านเฮากะเกือบ 20,000 นะคะเนาะ 20,000 เกือบ 20,000 บาทค่ะ แค่ว่าออกไปเกินหมู่บ้าน 5 กิโลนะคะเนาะ กะเลยแบบพาผู้บ่าวเพิ่นออกมาช่วงที่บ่มีคนค่ะ พอช่วงเช้าคนก็บ่ทันตื่นกันค่ะ ช่วงนี้เวลาเป็นเวลาประมาณ 10 โมง 11 โมงค่ะ ก็เงียบค่ะ โรงเรียนก็เงียบ ปกติแล้วเสียงดัง ผู้บ่าวน้อยนักเรียนเพิ่นออกมาโรงเรียนนะคะเนาะ พาผู้บ่าวเพิ่นมาถิ่มขวดแก้วค่ะ ก็เลยให้เพิ่นแล่นออกกำลังกายก่อนสักพักค่ะ แล้วก็พาเพิ่นเข้าบ้าน เพิ่นก็ต้องไปเรียนทางออนไลน์คือเก่าค่ะ เรียนเอาทางออนไลน์นะคะเนาะ การบ้าน เฮ็ดการบ้าน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เห็นแม่น้อยเงียบๆ ไปก็คือว่า <laughs> อยู่ในบ้านมันเสียงดังเจี๊ยวจ๊าวแฮงค่ะ แล้วก็แม่น้อยปล่อยผู้บ่าวเพิ่นเล่นในบ้านนะคะ บ้านก็รกนะคะ เอาว่าเฮ็ดวิดีโอในบ้านได้บ่ มันเฮ็ดแล้วก็สงสารผู้เบิ่งนะคะเนาะ เพราะว่าเสียงดังเด็กน้อยเกินค่ะ แล้วก็บ้านรกแฮงค่ะพี่น้อง <laughs> สามีเพิ่นเลยว่า โอ้ย บ่ได้ดอก บ่ให้เฮ็ดดอก เพิ่นว่านะคะ เพราะว่าบ้านรกค่ะ เพราะว่าแม่น้อยก็บ่ได้เฮ็ดบ่อย ช่วงนี้หลังๆ ก็ยุ่งกับผู้บ่าวค่ะ เพราะว่าผู้บ่าวโตน้อยค่ะ ผู้บ่าวแบรนดอน คนน้อยสุดนะคะ เพิ่นแบบ ด้วยความที่ว่าเพิ่นถูกกักอยู่ในบ้านโดนนะคะ เพิ่นก็หงุดหงิดค่ะ โทรทัศน์แม่น้อยก็บ่ให้เบิ่งนะคะ แม่น้อยปิดโทรทัศน์แบบว่าบ่มีโทรทัศน์เลยค่ะ จะให้มีก่อนเวลาเข้านอนนะคะ แค่นั้นหาประมาณ 30 นาที หรือมากสุดก็ชั่วโมงหนึ่งค่ะ ปล่อยให้เพิ่นมีโทรทัศน์นะคะเนาะ หลังจากนั้นก็เพิ่นก็ปล่อยให้เพิ่นเล่นค่ะ ให้เพิ่นเล่นของเล่นนะคะ เล่นของเล่นของเพิ่นนะคะ กับบ้านก็สุดยอดแห่งความรกอะค่ะ อากาศก็บ่ดีนำค่ะ ก็เลยบ่ได้ออกไปไส แม่น้อยก็เลยเงียบเป็นพิเศษนะคะ แบบบ่ได้ไปหาพี่หาน้องเลยค่ะ เพราะว่าใช้เวลาเต็มที่อยู่กับผู้บ่าวสี่คนค่ะ ถามว่าแม่น้อยก็ถือว่าโชคดีอยู่ค่ะ ช่วงที่เพิ่นเฮ็ดการบ้านเนาะค่ะเนาะ เรียนออนไลน์ ผู้พ่อเพิ่นก็เป็นคนที่ดูแลสองคน ผู้บ่าวโต ผู้บ่าวเดนิสกับผู้บ่าวทีโอนะคะ แม่น้อยก็อยู่กับสองคนค่ะ กับลิงน้อยสองตัวนี่ค่ะ ก็ยุ่งสุดค่ะ เพิ่นก็ค่อนข้างที่จะแวะมาหาแม่ตลอดนะคะเนาะ แม่น้อยก็เลยว่า โอ๊ย ถามว่าอยากไปหาพี่หาน้องบ่ อยากไปอยู่ค่ะ อยากไป อยากลงคลิป อยากอยู่ค่ะ แล้วก็เลยว่า แล้วก็ช่วงนี้ถึงช่วงที่ว่าถูกทำโทษนำนะคะ ก็เลยแบบว่าถือโอกาสหยุดโต ที่บ่ค่อยลงคลิปหลายปานใดนะคะ ก็ค่อยๆ ลงมั่งบ่ลงมั่งนะคะ ก็หลายๆ อย่างค่ะ หลายๆ อย่างนะคะเนาะ ไปไสบ่ได้ อยู่บ้าน บ้านป่วน <laughs> บ้านเสียงดัง <laughs> ผู้บ่าวเพิ่นเล่นกันค่ะ อากาศดีตอนนี้ ช่วงนี้ ตอนนี้แม่น้อยหนาวค่ะ อุณหภูมิพยากรณ์อากาศเพิ่นบอกว่า มื้ออื่นมื้อฮื้อนะคะ อาจจะมีหิมะตกค่ะ อะไรล่ะลูก ไอ้ตุ๊ป่วนนี่ก็คนป่วนโสดเนี่ยค่ะ คนป่วน คนบ่ปล่อยให้แม่อยู่แบบ อยู่ลำพังค่ะ <laughs> อยู่บ่ได้ บ่ถึง 5 นาทีค่ะ เพิ่นก็สิแล่นมาอ้อยแอวแอะ แม่ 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 ลิงน้อย ลิงน้อย เออ เสื่อม โอทัส อะไรล่ะลูก คนดื้อ มื้อนี้อากาศดีแต่ว่าลมหนาวสุดๆ ค่ะ มีแดดออกค่ะ แต่ก็อีกบ่โดนค่ะ ก็ฝนก็สิตกค่ะ เพราะว่าแหล่เขาเข้ามาแล้วค่ะ แหล่มืดตึมๆ มาแล้วค่ะ กะพออยู่นี่ถ้าเห็นเมฆแหล่หน่อยนึงค่ะ ก็สิตกนะคะเนาะ เห็นแดดจังซี่นะ พอบ่ตกก็สิตกพึบพำเด้อค่ะ ตกแบบกะทันหันเนาะค่ะเนาะ ผู้บ่าวเพิ่นแล่นออกไปข้างนอกแล้วค่ะ ค่ะ กะโดนเติบแล้วค่ะพี่น้อง ผู้บ่าวเพิ่นเริ่มเมื่อยแล้วค่ะ เพิ่นก็เริ่มอยากจะเมือบ้านกันค่ะ ผู้บ่าวตัวน้อยค่ะ กะสิพาเพิ่นเมือบ้านนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะคะที่เข้ามาชมมาติดตาม มากดไลค์กดแชร์มาหน่อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ เหยียบโคลนแล้ว เหยียบโคลนแล้ว เหยียบโคลนแล้ว